ส่วนการดูแลสุขภาพคนไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดศูนย์ตรวจวิเคราะห์โรคทางพันธุกรรมขั้นสูงแห่งชาติ ยกระดับการวินิจฉัยโรคด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มุ่งให้ประชาชนเข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียมค่ะ นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงาน Unlocking the Code of Life From Lab to Life Transforming Thai Healthcare Through Medical Science ไขรหัสชีวิตสู่การพลิกโฉมสุขภาพคนไทยด้วยวิทยาศาสตร์การแพทย์ และเปิดศูนย์ตรวจวิเคราะห์โรคทางพันธุกรรมขั้นสูงแห่งชาติ ที่จะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางความเชี่ยวชาญด้านการตรวจพันธุกรรมระดับสูงแห่งแรกของประเทศ แล้วก็เป็นศูนย์กลางข้อมูลสำคัญในระดับภูมิภาค เชื่อมโยงการดูแลผู้ป่วยตั้งแต่การตรวจวินิจฉัย การส่งต่อผู้เชี่ยวชาญ การรักษา และการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง โดยยึดหลักความเสมอภาคด้านสุขภาพ เพื่อให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงบริการได้อย่างเท่าเทียม ด้านนายแพทย์สราวุธบุญสุข อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กล่าวว่า กรมจะสนับสนุนการตรวจวิเคราะห์โรคสำคัญ เช่น ทาลัสซีเมียและดาวน์ซินโดรมในหญิงตั้งครรภ์ การคัดกรองโรคพันธุกรรมในทารกแรกเกิด การตรวจยีนแพ้ยา การตรวจการกลายพันธุ์ของยีนมะเร็ง ชนิดถ่ายทอดทางพันธุกรรม และอัลไซเมอร์ การจัดงานครั้งนี้จึงถือเป็นเวทีสำคัญในการแสดงศักยภาพด้านนวัตกรรมบริการ โดยเฉพาะการตรวจวิเคราะห์กลุ่มโรคทางพันธุกรรม ซึ่งเป็นกลุ่มโรคที่สามารถป้องกันและควบคุมได้ หากดำเนินการอย่างถูกต้องและทันเวลา รวมทั้งยังเป็นการยกระดับศักยภาพบุคลากร และเครือข่ายบริการสุขภาพทั่วประเทศ ผ่านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูแลสุขภาพของประชาชนในระยะยาว